สวัสดีครับชมก็อยู่ช่อง Paper Channel เนาะวันนี้ก็มา จะค้นหาช่องพี่หน้าเนาะก็ พี่หน้าที่เป็นกลุ่มของ พี่อะไรนะกลุ่มของพี่เฟี้ยวเนาะก็ แต่ตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับทุกคน เนี่ยพี่หน้าหายไปไหนแล้วไม่รู้ คือพยายามค้นหาแล้วในของผมนะค้นหา พยายามค้นหาแล้วแต่ทำไมมันจะหาไม่เจอเนี่ยนะ เห็นไหม เนี่ยหาไม่เจอเลย ดูดิ คือแปลว่าช่องเขาเหมือนถูกโดนแบนแล้วอะ ทุกคนผมจะหาเขาเจอยังไงผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะ เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาถูกแบนไปเรียบร้อยแล้วอะ เพราะว่าแบบพี่หน้าไปไหนแล้วไม่รู้อะผมไปดูทุก อันแม้กระทั่งเครื่องเนี้ยหาไม่เจอเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำหาดู เนี่ยทุกคน เหมือนช่องพี่เขาแบบ ไม่ถูกแบบอะไรนะไม่แบบไปก๊อปของคนอื่นเขาอะ มันไปก๊อปของคนอื่นเขาอันนี้ผมไม่ได้จะมาด่าคนที่ทำนะแต่แบบ อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมช่องของพี่หน้าหายได้ยังไง ในทั้งที่ช่องพี่หน้าแบบ ก็จะเกิดขึ้นมาเนาะแต่ ดันถูกเหมือนจะถูกแบนไปแล้ว งั้นก็ ทำยังไงล่ะทีนี้ ช่องอื่นเขาก็ไม่เหมือนกันน่ะ เฮ้ยทุกคนผมก็อยากจะ ถ้าใครเห็นนะก็บอกผมด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมอยากจะดูของพี่นาฏแล้วเดี๋ยวผมยอมดูพี่นาฏ ของพี่นาฏแล้วแหละ ตอนนี้พี่นาฏไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแบบ โห ไอเราเองจะรู้กับเขาด้วยเหรอจะหา ไงไม่เจอเนาะก็แบบ ทำยังไงได้ล่ะ มันก็ต้องค้นต่อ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  ผมค้นทีไรก็หาไม่เจอสักทีทุกคนอันนี้ผมพูดจริงนะไม่เอามาพูดล้อๆเล่นๆนะเนี่ย หาไม่เจอจริงๆเว้ย แต่คนอื่นนะหาเจอได้ยกเว้นแค่ช่องพี่หน้าเนี่ยเริ่มเหมือนจะหาไม่ค่อยเจอ อย่างพี่บิ๊กก็เจอเพราะแบบ ช่องพี่บิ๊กเจออยู่ พี่ พี่คิวก็เปิดอยู่ แต่พี่หน้าหายไปไหนแค่นั้นเอง ถ้าพี่หน้าอยู่ก็ช่วยบอกด้วยนะ มาพิมพ์คอมเมนต์ในใต้คลิปที่ผมทำนี่ด้วย เผื่อที่จะอยากรู้ว่าช่องพี่ถูกแบนจริงๆหรือไม่แบบ อยากรู้จริงแหละว่าช่องพี่หายไปได้ยังไง หรือว่าพี่ถูกแบนไปเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้ไม่ได้พูดจาแบบมาเชิงด่าเชิงอะไร ก็แล้วแต่นะ ไม่ได้หมดจะพูดเชิงทางลบๆนะ แต่นี่อยากสงสัยว่าทำไม ถึงไม่ได้แบบหาช่องไม่เจอเนาะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม